สวัสดีครับวันนี้ครับผมอยู่ผมอีกเช่นเคยกับเกมมอนกันนะครับผมโย ซึ่งวันนี้นะครับผมเป็น part ที่3ซึ่งผมจะมาเล่นในโหมดธรรมดานะให้ได้แบบหลายๆรอบนะ ผมเล่นไปครั้งแรกแหละไอตอนนั้นอะโดนเจอคนโปรไง part 2ก็ต้องเล่นโหมด Hide and Seek แล้วกลับมาเล่นโหมดคลาสสิกธรรมดาเนี่ยแหละมาเข้าเลย โอเคนี่เข้าเซิร์ฟนี้แล้ว เนี่ยนะครับเห็นทุกคนเห็นผมไหมเนี่ยมันแต่งตัวเป็นเล็กวูฟไง เล็กวูฟแต่ว่าเล็กวูฟเขาหน้าตาไม่ใช่อย่างนี้หรอกเพราะผมแค่เปลี่ยนหน้าตาเฉยๆเพราะผมไม่ชอบหน้าตาอย่างนั้นเท่าไหร่ ใส่ชุด scientist เหรอเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีแดงไปอ๋อมีคนใช้แล้วโอเค เนี่ยผมจะใช้หน้าตาน่าสงสารที่ไหนให้ประโยชน์หน่อยนึงอะนะ นี่แหละผมเลยว่าอัดคลิปเลยนะ ซึ่งผมตอนที่เวลาอัดคลิปเนี่ยก็จะอัดคลิปช่วงแบบไม่ได้ดึกๆนะช่วงดึกๆอยู่หน่อยนึง บางทีนะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ดึกๆหรอกบางทีอะ แต่ช่างเถอะ จะมาบอกอะไรให้นะครับโอ้ยมีคน ดีเลย์ออกเกมด้วยเหรอโว้ยเป็น impostor เย้ impostor โอ้โหได้เป็นเหมือนตอนที่แล้วเลยได้เป็นรอบแรกแล้วก็โดนคนโปรอีกใช่ไหม ไม่ไว้ใจแล้วแต่ช่างเถอะ จะมีคนปิดไฟไหมเนี่ยถ้ามีคนปิดไฟแปลงร่างเลยเนี่ย ช่างเถอะแปลงร่างไปเถอะ เฮ้ยมีคนปิดไฟพอดีเลย แปลงชอบแปลงเป็นคนนี้นี่แหละ นี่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  นี่ฆ่าคนแบบไม่มีใครเห็น นี่ เย้ เย้เย้ แต่ช่างเถอะโอเคมีคนตายไปโอ้โห3คนเลยเหรอ โอ้โหหลายคนตายไปเลยแหว ที่ไหนยังบอกอีกว่าที่ไหนอะเดี๋ยวโดนคนสงสัยหรอกโอ้ย เอาที่ไหนก็ได้ที่ไหนอะ ที่ไหน N S admin เหรอบอกว่าลามสีลามเหรอ ลามใช่ไหมสีลามไอ้คนสีดำอะนะ มันไม่ใช่ชื่อลามมันชื่อลามแต่ว่ามันไม่สีนั่นน่ะสีดำมันสีดำ โอเคลาม โอเคพิมพ์เลยลามลามได้ลามเดทไปแล้วลามตายไปแล้วเหรอ ลามอ๋อลามยังไม่ตาย เนี่ยนะอย่าบอกลามไอ้ใครอะลามไหนอะ ลามมันบอกว่าวันนี้คนบอกว่าลามตายแล้วโหวตลาม มันตายแล้วไม่ใช่เหรอ โบตามันตายแล้วเนี่ยอ๋อนี่ว่ามันอะไรนี่ว่ามันยังไม่อยู่มันยังไม่ตาย มันตายแล้วไอ้สีลามเว้ย แต่ช่างเถอะเราโหวตไอ้สีนั่นน่ะลามเพราะมีคนบอกสีลามไง โอเค กด dislike ให้เลย ติ๊ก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  สีลาม สีลามไม่ได้เป็นอย่างนี้สินะ โอเค ไฟโอ้ไฟกับไฟนี่ดีไปเลยพอดีเลย มาเลยแปลงร่างเป็นใครดีนะโอ้ยเขียวนี่ดีกว่าเขียวดี โอเค เดี๋ยวเวลาแหละ ผมบอกว่าผมโอ้นี่คิวเลย เย้ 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 เย้โอ้ดีใจจังเลย ตัวเองเพิ่งชนะได้ เป็น impostor โชคดีไม่เอาคนโปรนะครั้งเนี้ย yes yes มีคนบอกว่า GG GG ตามด้วย GG เลย GG เลยโอ้มีคนออกเกมไปด้วยแฮะ โอ้โห my god เพื่อนพวกเราหายไปไหนกันหมดเกลี้ยงเนี่ยไอคนนั้นด้วย โอ้ยกลายเป็นสีแดงแล้วเนี่ยสีแดงหน่อยดิ แดงหน่อย เดี๋ยว แดงดิ ไม่กดแดงอ่ะเอาแดงไปเลยอ่ะ แล้วเลือกสีเหลืองก่อนละกันแล้วก็เลือกสีแดงได้แล้วโอเคได้สีแดงแล้ว โอเค เอาได้แล้วตอนนี้ มีคนเอาเข้ามาไหมโอ้มีคนเข้ามาแฮะ คนเข้ามานี่ดีจังเลย <laughs> ช่างเถอะในรอบต่อไปเราจะได้เป็น crewmate หรือว่าเราจะได้เป็น impostor หรือว่าเราจะได้เป็น scientist หรือเราจะได้เป็น engineer <laughs> engineer นี่มีโอกาสที่ผมจะเป็นได้นะในรอบต่อไปแต่ว่าน่าจะไม่มีหรอก ผมว่านะโอกาสจะเป็น impostor มันน้อยอยู่นิดนึงแต่ว่า โอกาสที่เป็น crewmate ก็คือมีสูงเลย เราจะเลือกหมวกอะไรดีอ่ะ เลือกหมวกอะไรดีอ่ะเหมาะกับพวกเราอ่ะ หมวกอะไรดีนะหมวกอะไรดีเดี๋ยวเหมือนเจอเขาแพ้แฮะขอเขาแพ้หน่อยด้วยกันนี่เขาแพ้ งั้นเดี๋ยวอะไร start R เหรอโอเค เดี๋ยวมีคนออกอีกแล้วโอ้ยจะออกไปทำไมเนี่ย โอเคเข้ามาแล้วโอ้ย โล่งใจหน่อยนึงแต่ช่างเถอะไม่รู้ว่าตอนต่อไปจะได้เป็น impostor หรือเปล่านะ ต้องมาดูกันอีกที โอ้ไม่มันโหลดช้าอย่างเงี้ยเกมอะ โหลดอย่างนานโหลดอย่างช้าเลย โอเคมีคน delay ออกเกมด้วยเหรอโอ้ดีเลยได้เป็น impostor โอ้ไม่ ได้เป็นมุดท่อเฉยเลยโอ้โหได้เป็น engineer ได้เป็นมุดท่อเฉยเลย ไม่อยากเป็นเลยอยากกูเม่ไม่อยากเป็นอยากเป็น impostor มากกว่าอีกลงท่อโชว์คนดีกว่า เร็ว รูดบัตรรูดการ์ด ช็อป เดี๋ยวมันช้าไปเหรอเอ้ย โอเคได้แล้วเดี๋ยวอะไรเสียนะ ตรงนี้เหรอ โอเค ได้เลยได้ได้เอ้า เจอศพเฉยเลยศพที่ไหนอะเพื่อน เดี๋ยว นายเจอศพที่ไหนอะ Where ก่อนแล้วกัน ที่ไหน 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 โอ้ ใครเหรอ มีใคร navigation ใช่ไหม บอกว่าสีลาม ลามเป็นเหรอวายลาม ลามอยู่ไหน โอ้ มันไม่มีใครเห็นลามเลยใช่ไหมมันลามมันอยู่นี่ไง มันอยู่ด้านซ้ายตรงกลางอะเห็นไหมใครมันไม่เห็นมันตาบอดไปแล้วมึงเนี่ย โอเค ดูกันเถอะ ว่าแต่มันมาอย่างเนี้ยอ๋อโอเค เดี๋ยวละแหละ โอเค กดโหวตใครดีนะ ใครนั่งใส่สุดมันบอกว่าสีลาม ลามน่าสงสัยน่าจะน่าสงสัยดูทรงลามเนี่ย โอเค กดไปเลย โอ้ยโหวตลามไป ใครหลายคนก็น่าจะโหวตไอ้สีน้ำเงินไอ้สีเขียวอ่อนแน่ๆเลย เออเฮ้น่าจะไม่มีอะไรหรอก รู้เปล่าว่าผมมาดูคลิปตัวเองที่ผมเคยอัดคลิปไปอยู่ตอนนั้นน่ะ คลิป Among Us เขาเจอคนโปรอ่ะ ผมบอกแล้วผมขัดใจมากอ่ะ คือแบบผมกำหมัดแน่นมากเลยในตอนนั้นที่ผมไปดูอ่ะ ผมแบบกำหมัดแน่น มากมากเลยอ่ะ คือแบบผมมันขัดใจอะมันขัดใจก็ไม่รู้อะแต่รู้แค่ว่าแบบมันเป็นเรื่องที่ขัดใจอะคือแบบผมดูทีไรผมขัดใจทุกทีอะคือที่คันขัดใจเพราะว่าเขากดแต่ปุ่มเยอะๆอะปุ่มแบบเยอะมาก กดแต่ปุ่มอย่างเดียวเลยอะผมก็เลยแบบขัดใจหน่อยนึงไงคลิปก็คงตัดเท่านี้แหละ